หลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน สถานที่ตั้งของวัดลำกระดานคือ ซอย หกสิบหก ถนนนิมิตรใหม่ แขวงสามวาตะวันออก เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร สำหรับท่านที่มีความสนใจในเรื่องของปลัดขิก คงเคยได้ยินชื่อของหลวงปู่เมฆ ซึ่งเป็นหนึ่งในคณาจารย์ที่ทำปลัดขิกได้เก่ง ผมจะนำท่านไปกราบหลวงปู่เมฆนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโตอะระหังเมโคสัจจาสพโพนามเตประสิทธิเม เอหิอโหนะโมพุทธายะพุทธสังมินาชาลิติอุอากสะมิเตพาหุหติอหังวันทามิสัพพทาสัพพะลาภังประสิทธิเม หลวงปู่เมฆนามเดิมว่าเมฆสิทธิราชา เกิด สามสิบ กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ในสมัยรัชกาลที่ห้า พื้นเพเป็นคนกรุงเทพ บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบห้า ปีที่วัดตะพาน ได้ศึกษาตำรายาจากหลวงพ่อนิดวัดตะพาน และหลวงพ่อปานวัดบางนมโค อยุธยา จนกระทั่งอายุ ยี่สิบห้า ปีท่านจึงได้สึกออกมามีครอบครัว และหลวงปู่เมฆนั้นได้อุปสมบทอีกครั้งเมื่ออายุ หกสิบสอง ปี ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แล้วมาจำพรรษาที่วัดลำกระดาน วัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อของท่านก็คือปลัดขิกที่ทำจากไม้เขยตาย ว่ากันว่าเด็กๆในย่านนี้เอาปลัดขิกไปแหย่ใส่งูแล้วงูจะหมอบกลัว จึงทำให้เด็กๆในย่านนี้ไม่กลัวงูและสัตว์มีพิษกันเลย ปลัดของท่านนั้นแกะง่ายๆไม่ลงอักขระ ท่านว่าลงอักขระบนกระจูเป็นการไม่สมควร หลวงปู่เมฆสัจจาสโพ ท่านได้ถึงแก่มรณภาพในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าสามสี่ สิริอายุ แปดสิบห้า ปี ปัจจุบันสังขารหลวงปู่เมฆนั้นก็บรรจุอยู่ในโลงแก้ว และนี่ก็คือหลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน